สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกออกเสียงนะคะคำศัพท์ในระดับเด็กป.5 กันนะคะ ฝึกเสียงฝึกลิ้นค่ะคำแรกนะคะ accident accident อุบัติเหตุค่ะ adventure adventure นะคะผจญภัย airplane airplane เครื่องบินค่ะ always always เสมอ สม่ำเสมอนะคะ answer answer คำตอบ appear appear ปรากฏ armchair armchair เก้าอี้ที่มีที่วางแขนนะคะ armchair athletic athletic สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับกีฬานั่นเองนะคะ author author แปลว่านักประพันธ์ค่ะ autumn autumn ก็คือฤดูใบไม้ร่วง วันนี้เอา10คำไปก่อนนะคะ ฝึกลิ้นฝึกเสียงกันค่ะ